อีกหนึ่งประเด็นนะครับสำหรับคนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าฮอตไม่แพ้กันหนุ่มวินเมธวินคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งรับรางวัลจากงานสุพรรณหงส์ครั้งที่
ค่ะ
30 ไปนะครับสำหรับภาพยนตร์เพราะเราคู่กัน The Movie นะครับล่าสุดเนี่ยนักข่าวเจอน้องวินในงานก็สัมภาษณ์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคิวงานเนี่ยแน่นมากจริงๆคุณผู้ชมนะครับแล้วส่วนในเรื่องของพาสปอร์ตเนี่ยตอนนี้เนี่ยบริษัทยึดเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องบินไปต่างประเทศบ่อยมากนะครับ
อืม อ่า ค่ะ
และที่สำคัญปลายปีนี้ยังมีเรื่องราวของคอนเสิร์ตคู่ระหว่างไบรท์กับวินอีกคุณผู้ชมนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ตอนนี้เนี่ยงานแน่นมากๆจริงๆนะครับแต่รายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปฟังน้องวินสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
อืม
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีเป็นเหมือน Asia tour ด้วยกันครับผมประมาณ 9 ประเทศครับผมเดี๋ยวจะเริ่มจากประเทศอินโดนีเซียครับก็
อืม
เดี๋ยวแฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยก็จะได้เจอพวกเราทั้ง 4 คนแล้วครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการวางคอนเซปต์วางเพลงเลยครับเพราะว่าจริงๆเราต้องไปหลายประเทศใช่ไหมครับเราก็อยากจะให้แต่ละประเทศเนี่ยมีแอบความเขาเรียกว่าอะไรแอบมีความ
อืม แตกต่างนิดนึงกิมมิกกิมมิก
กิมมิคแตกต่างนิดนึงของแต่ละประเทศอย่างเงี้ยครับ
วันไหนครับวันไหน
อินโดครับอินโดครับวันที่ 15 ครับ
เดือนหน้านี้
ใช่ไหมครับ 15 ตุลาครับ 15 ตุลาโดนยึดไปแล้วครับ
เออ
ไม่ให้เราไปไหนเลย
เออ
ไปเตรียมไปทำงานต่างประเทศอย่างเดียวครับผม ใช่ใช่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ คอนเสิร์ต Bright Win นะครับผมที่ Impact Arena นะครับวันที่ 24 นะครับ เดี๋ยวรอติดตามวันขายบัตรกันนะครับผม นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เราก็ตอนนี้เราก็พยายามแบบให้กำลังใจตัวเองก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็
เออ
ตอนนี้เราก็มีการเริ่มซ้อมละใช่สำหรับคอนเสิร์ตทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ มีจำสลับบ้างไหมพี่วินวันนี้ซ้อมอีกคอนเสิร์ตหนึ่งแต่ว่าพอเล่นปุ๊บอ้าวเฮ้ยไม่ใช่คนละสคริปต์อย่างเงี้ย
มีแบบเพลงนี้เอ้าของคอนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีงงๆบ้าง
เออ
ต้องบอกว่าฮอตจริงๆคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเตรียมตัวที่จะแพ็คกระเป๋าก็คือ
ใช่ค่ะ
15 ตุลานี้
อืม
บินไปประเทศอินโดนีเซียคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ปลายปีนี้อย่าลืมกดบัตรกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนมิตรไบรท์กับวินอุ้ยคู่นี้เขาฮอตมากล่าสุดน้อง่ไบรท์ก็อยู่ต่างประเทศลอนดอน
ค่ะ อุ้ย ใช เออเตรียมหรือยังบัตรเรากดหรือยัง
ฮะ
บัตรเรากด
ไม่ต้องสืบจ้าฉันมีทีมงานเรียบร้อย
เอ อเลิศเลยนะเขาไม่พลาดสักงานจริงๆนะคุณผู้ชม